สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เขียนเอาไว้ เมื่อปีพ.ศ. 2500 อาตมาได้ป่วยหนัก ไปนอนพักรักษาตัวที่กรมแพทย์ทหารเรือ ปัจจุบันคือโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ไปนอนอยู่ที่ตึกหนึ่งเป็นห้องพิเศษ เวลานั้นประมาณ 4 ทุ่มเศษๆไฟฟ้าในห้องยังไม่ดับและประตูก็ใส่กรอนแล้ว ถึงเวลานอน นอนคนเดียวก็ยังไม่หลับ ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างเตียง เป็นชายลักษณะเป็นคนล่ำล่ำ ท่าทางแข็งแรง ทะมัดทะแมงปราดเปรียวมาก เป็นคนผิวขาว หน้าค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมนิดๆ แต่มีเนื้อเต็ม นุ่งกางเกงขาสั้นสีขาว เหนือเข่านิดหนึ่ง ใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวเหนือศอกหน่อย ก่อนที่อาตมาจะเห็นท่านผู้นี้ก็เพราะขณะที่ไปนอนป่วยอยู่ที่นั่น ก็มีความรู้สึกว่าบรรดาผีทั้งหลายอาจจะแกล้งได้ง่าย เนื่องจากกำลังใจของคนป่วยความเข้มแข็งน้อย ก็นึกว่าในที่นี้เป็นเขตพระราชฐานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงได้ขอพึ่งบารมีท่านให้คุ้มครอง พอท่านมายืนก็มองเห็นไม่ต้องหลับตาไม่ต้องเข้ายาน ในเมื่อผีจะแสดงตัวให้ปรากฏ แต่ความกลัวไม่มี เพราะเรื่องนี้ชินมาตั้งแต่บวชพรรษาที่หนึ่ง ก็เลยถามท่านว่าท่านเป็นใคร ท่านผู้นั้นก็ถามว่าเมื่อกี้ท่านนึกถึงใครล่ะ ก็ตอบท่านว่านึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านก็บอกว่าผมนี่แหละพระเจ้าตากสินมหาราช ก็เลยมองไปมองมา ดูลักษณะการแต่งกาย ท่านก็เลยถามว่ามองอะไรก็บอกว่ามองดูลักษณะพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านถามว่าเชื่อหรือยังว่าเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช ก็เลยตอบว่ายังไม่เชื่อ ที่มองนี่เพราะยังไม่เชื่อ ท่านถามว่าไม่เชื่อตรงไหน ก็บอกว่าไม่เชื่อตรงกางเกงกับเสื้อ เพราะพระมหากษัตริย์ไม่น่าจะนุ่งแบบนี้ ท่านถามว่ากษัตริย์ก็ต้องส่งเครื่องกษัตริย์นอนเชียวหรือ นี่มัน 4 ทุ่มกว่าแล้วนะ ก็บอกว่าจะรู้ได้อย่างไรในเมื่อเป็นกษัตริย์ เวลาเป็นผีมาแสดงตนให้ปรากฏ ก็ต้องใช้เครื่องทรงแบบกษัตริย์ ท่านบอกว่าใช้เครื่องทรงกษัตริย์ก็ได้ พอพูดจบ เครื่องทรงก็เป็นกษัตริย์ ท่านถามว่าเชื่อหรือยัง จึงตอบท่านว่าตอนนี้เชื่อแล้ว ต่อมาก็คุยกันตั้งแต่ 4 ทุ่มเศษๆถึง ตี 5:30 คุยกันเรื่องในอดีต ความเป็นมาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งแต่เป็นเด็กชายศิลไว้หางเปีย จนกระทั่งถึงขั้นวางแผนให้รัชกาลที่หนึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นการยืนยันว่าพระองค์ไม่ได้ถูกรัชกาลที่หนึ่งประหารชีวิต เมื่อรัชกาลที่หนึ่งขึ้นเถลิงราชสมบัติแล้ว ก็นำสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านบวชเป็นพระแล้วนั่งคานหามไปทรง ออกทางปากท่อตอนกลางคืนไปส่งที่ถ้ำในจังหวัดนครศรีธรรมราช ลูกชายของท่านมี2คน คนพี่ให้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชจะได้บำรุงพ่อ คนน้องก็ให้ทุนเป็นพ่อค้าสำเภา เป็นการหาทรัพย์สินเข้าเมือง เป็นการยืนยันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนจะสวรรคตเป็นพระสงฆ์ไม่ได้ถูกฆ่าตาย พระองค์สวรรคตที่นครศรีธรรมราช ถ้ำที่ท่านพักก็ยังอยู่กุฏิหลังนั้นเขาทำเลียนแบบไว้ แต่ความจริงกุฏิที่อยู่จริงๆดีกว่านั้น เขาทำให้มีความผาสุกกว่านั้น ออกจากถ้ำท่านก็มีที่พัก มีห้องพักแบบสบายๆ ความจริงท่านไม่ได้สั่ง แต่ลูกชายเป็นคนสร้างให้ ท่านอยู่ด้วยความสงบ คนที่เป็นกษัตริย์มาแล้ว เป็นทุกอย่างมาแล้ว มันก็หมดความโลภ ความโกรธ ความหลง และก็เป็นคนแก่ด้วย ก็หมดความรัก ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของท่านก็เป็นไปด้วยความเคร่งครัด แต่ไม่ได้เคร่งเครียด คำว่าเคร่งครัด คือการปฏิบัติตรงไปตรงมาในมัชฌิมาปฏิปทา ก่อนท่านจะลากลับ อาตมาถามว่าขอหวยสัก2ตัวได้ไหม ท่านบอกว่าสมัยผมมีแต่หวยจับยี่กี หวยแบบเลขท้าย3ตัว2ตัวแบบนี้ไม่มี เรื่องหวยนี่ผมไม่รู้หรอก แต่เวลานี้ผมมีสตางค์ติดกระเป๋ามาเพียง25สตางค์ ผมขอถวายหมด พูดแล้วท่านก็หยิบเหรียญโยนไปใต้เตียง เห็นเลข25ใสแจ๋ว พอตอนเช้าบรรดาพยาบาลและนายทหารประจำตึกมาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรบ้างครับ ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาเยี่ยม ขอหวยท่าน ท่านบอกว่าไม่มี มีแต่เงินเหรียญ25สตางค์ แล้วท่านก็โยนไปใต้เตียง ปรากฏว่าภายในวันนั้นข่าวกระจายไปทั่วกรมอู ทุกคนเล่นเลขท้าย2ตัวถูกกันมาก ต่อมาวันที่ 29 มกราคม ปีพ.ศ. 2533 วันนั้นพันเอกสถาพรได้นำดาบเล่มหนึ่งมาจากเมืองตาก เขาบอกว่าเป็นดาบของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อจะมาให้เจ้ากรมการสัตว์ทหารบกที่จังหวัดนครปฐม คืนนั้นก็นำดาบตั้งไว้ในที่ที่มีเครื่องสักการะ พอตอนดึกเวลาประมาณสัก6 ทุ่ม เวลาจะนอนก็ทำจิตเป็นสมาธิตามปกติของพระ ก็เห็นภาพสมเด็จพระเจ้าตากสิน สวยงามมาก มาที่ดาบ ถามท่านว่ามาทำไม ท่านบอกว่าก็เขาว่าดาบของผมนี่ครับ ผมก็มาทำให้มันหน่อย ถามว่าทำแล้วจะมีประโยชน์อะไรบ้าง ท่านก็ว่าประโยชน์มี หลังจากนั้นก็คุยกัน ถามว่าเวลานี้ลาจากพุทธภูมิหรือยัง ท่านบอกว่ายังไม่ได้ลา จึงถามว่าตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆหรือ ท่านบอกว่าเวลานี้พระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเต็ม รอคิวกันยาวเหยียด ผมก็อยากจะลาไปพุทธภูมิเหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าลาแล้วจะมีผลเป็นประการใด ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปคุยกับพระกันดีกว่า ไปด้วยกันไหม ท่านบอกว่าไปสิ ที่มานี่ก็จะมาชวนไปหาพระด้วยกัน เมื่อไปถึงกราบท่านแล้วก็ถามว่าเวลานี้เทวดาศิลเป็นพระโพธิสัตว์ อยากจะทราบว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่เท่าไหร่ หลังจากพระศรีอาริไปแล้ว พระท่านก็บอกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่30 หลังจากพระศรีอารินิพพานแล้ว ก็เล่นเอาเทวดาศิลต้องไปนั่งยิ้มที่ชั้นดุสิตอีกถึง30 พระพุทธเจ้า ก็เลยถามพระท่านว่าถ้าเทวดาศิลจะลาจากพุทธภูมิ เมื่อไหร่จะไปนิพพาน ท่านบอกว่าเทวดาศิลนี่ถ้าหากลาจากพุทธภูมิเป็นสาวกภูมิ กำลังเต็มมานานแล้ว ที่เหลือก็แค่เอหิภิกขุ เท่านั้นก็พอ ถ้าตรัสว่าเอหิภิกขุ เทวดาศิลก็เป็นพระสมบูรณ์แบบ ท่านก็เลยเข้าไปกราบพระ พระท่านก็บอกว่าเอหิภิกขุ เจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิด เพียงเท่านี้เทวดาศิลก็กลับสภาพจากเทวดาเป็นวิสุทธิเทพ นี่ก็เป็นเรื่องนิมิตลืมตา ไม่ใช่นิมิตหลับตา ไม่ได้เข้าฌานสมาบัติ ถ้าถามว่าถ้าไม่เข้าฌานสมาบัติแล้วรู้ได้อย่างไร ก็บอกว่าท่านแสดงภาพให้รู้ มันก็รู้ด้วยกันทุกคนแหละ และเรื่องต่อไปที่ดิฉันจะเล่าเป็นเรื่องราวของพระพินิจอักษรหรือท่านทองดี ท่านมาบอกกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่าท่านเป็นพรหมชั้นที่7 พระพินิจอักษรมีนามว่าทองดี เป็นสมเด็จพระราชบิดาของรัชกาลที่1 ทรงประสูติในเรือฝั่งตรงกันข้ามกับโบสถ์เก่าวัดท่าซุง ในฐานะที่พระองค์เป็นทั้งชาวสุโขทัยและชาวกรุงศรีอยุธยา และยังเป็นชาวเชียงแสน ท่านเป็นคนของแผ่นดิน เพราะว่าท่านสืบเชื้อสายมาจากเชียงแสน ชาวเชียงแสนมาตั้งถิ่นฐานที่สุโขทัย ต่อมาพระราชโอรสของพระองค์ได้เป็นใหญ่ในกรุงเทพ เป็นอันว่าวงนี้เป็นวงที่มีคุณต่อประเทศชาติอยู่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเป็นแม่ทัพในการกู้ชาติที่มีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นหัวหน้า ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแถลงราชสมบัติเป็นกษัตริย์ พระองค์ก็เป็นกำลังใหญ่ในการปราบปรามข้าศึก ต่อมาในสมัยพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ก็ทรงปราบปรามข้าศึก รักษาเอกราชให้ประเทศชาติอยู่รอดเป็นอิสระจนกระทั่งทุกวันนี้ เวลานี้วงของท่านทองดีก็ยังครองประเทศชาติอยู่ ท่านพระพินิจอักษร ท่านเป็นครู และท่านก็เป็นหมอด้วย สมัยก่อนคนเป็นหมอง่าย เรียกว่าหมอยาป่าหรือหมอโบราณ ท่านมีความรู้ทางหมออยู่บ้างตามสมควร เรื่องความเป็นหมอของคนโบราณ ถือว่ามีความสำคัญ คือในวันหนึ่งของปี 2515 เวลาประมาณ 23 นาฬิกาเศษ อาตมารู้สึกง่วงนอนเร็วกว่าปกติ จึงเอนกายลงนอนได้เห็นชายคนหนึ่งรูปร่างขาวท้วม นุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อธรรมดาแต่ยาวลงเลยชายพกประมาณ 6 นิ้วฟุต มือขวาถือหนังสือเล่มใหญ่แนบกับตัว เห็นภาพนั้นเมื่อดับไฟมืดใส่กรอนแล้ว หน้าต่างก็มีลูกกรงเหล็ก ตามความรู้สึกขณะนั้นบอกว่าชายผู้นี้คือผี ชายที่ยืนให้เห็นนั้นท่าทางท่านสุภาพมาก ยืนเฉยๆ ไม่แสดงอาการผิดปกติ แต่เวลานั้นกำลังง่วงจัด อยากจะหลับท่าเดียว จึงคิดว่ามีธุระอะไร พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันใหม่ แต่ต้องมาก่อนง่วงนอน พอวันรุ่งขึ้น เข้านอนก่อนเวลา เพราะเกรงว่าจะง่วงอาจจะผิดสัญญากับผีได้ เวลาประมาณ 22 นาฬิกา ก็เข้าห้องบูชาพระตามปกติ เมื่อบูชาพระเสร็จก็เข้านอน พอหลังถึงพื้นศีรษะถึงหมอน ก็ปรากฏภาพชายคนเมื่อวานที่ผ่านมา มายืนอยู่ข้างปลายเตียงทางด้านขวา จึงถามท่านว่าท่านเป็นใคร ท่านก็ตอบว่า ผมคือทองดีครับ ถามท่านอีกว่าทองดีคือใคร ท่านตอบว่าทองดีพ่อทองด้วงครับ เมื่อท่านตอบแล้วก็คิดไม่ถึงว่าท่านทั้งสองเป็นผู้ที่มีคุณใหญ่ต่อประเทศ และอาตมาก็ยังสำนึกในบุญคุณของท่าน ที่ท่านเมตตาเสียสละให้ไทยได้เป็นไทยอยู่จนทุกวันนี้ ท่านมาแสดงตนให้เห็น จึงได้ถามท่านต่อไปว่าทองด้วงคือใคร ท่านตอบว่าทองด้วงคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถามท่านว่าที่ท่านมานี้ท่านมีความประสงค์อะไร ท่านก็บอกว่าผมเป็นครูครับ เมื่อท่านสร้างวัดเสร็จช่วยสร้างโรงเรียนให้ผมสักหลังหนึ่ง ก็รับปากท่านว่าถ้าไม่เกินกำลังเต็มใจจะสร้างให้ท่าน ท่านเล่าให้ฟังอีกว่าเดิมทีท่านเป็นข้าราชการที่กรุงศรีอยุธยาได้รับบรรดาศักดิ์ครั้งสุดท้ายที่พระอักษรสุนทร ต่อมาเมื่อพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยา ท่านได้พาภรรยาและบุตรคนเล็กอายุ 7 ปี ขึ้นไปที่พิษณุโลก ไปอยู่กับเจ้าเรืองพระฝาง พระยาพิษณุโลก ท่านตั้งให้เป็นพระพินิจอักษร เพราะให้ท่านเป็นครูสอนหนังสือราชการกับพวกขุนนาง เวลาล่วงมาประมาณปีเศษ อาศัยที่ขุนพระพินิจอักษรเป็นคนฉลาด มีความสามารถมาก ต่อมาขั้นสุดท้ายท่านได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ แต่ไม่มีใครสนใจในบรรดาศักดิ์นี้ ที่สนใจจริงๆ ก็คือขุนพระอักษรสุนทร เป็นบรรดาศักดิ์ที่ทางกรุงศรีอยุธยาตั้งให้ ดังนั้นในประวัติศาสตร์ของท่านจึงมีเพียงชื่อพระอักษรสุนทร ท่านบอกว่าผมเกิดที่แม่น้ำสแกกรัง เกิดในเรือครับ เรือที่ผมคลอดจากครรภ์มารดาอยู่ตรงนี้ครับ ท่านชี้สถานที่เรือจอดให้ทราบ เป็นธรรมดาของอาตมา เมื่อคุยกับผีจะเป็นผีระดับไหนก็ตาม ผีมีหลายระดับ คือนรก เปรต อสุรกาย สัมภเวสี ภูมิเทวดา อากาศเทวดา พรหม ทั้งหมดนี้ เรายกยอดเรียกผีเหมือนกันหมด เพราะไม่สามารถเห็นเขาได้ตามปกติ เมื่อเขาต้องการให้เราเห็นเราจึงเห็น เมื่อท่านจะกลับจึงได้ถามว่าท่านมาขอร้องตามนี้ก็ไม่ขัดข้อง แต่อยากจะขอเหตุผลสักหน่อยว่าถ้าท่านเป็นท่านทองดีจริง ท่านจะบอกหรือแสดงอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เพื่อเป็นหลักฐานควรเชื่อถือได้ ท่านถามว่าไม่ไว้ใจท่านหรือ ก็เรียนท่านว่าไว้ใจ แต่ขอไว้เพื่อความมั่นใจ ท่านก็บอกว่าวันพรุ่งนี้ทางบ้านโน้น เขาจะรื้อบ้าน ท่านชี้ไปทางที่ท่านบอกว่าเคยจะเป็นบ้านของท่าน เขาจะรื้อบ้าน เขาจะได้เงินกรม ถ้าเขาได้เงินกรมจริง ก็เป็นการยอมรับว่าผมคือทองดีจริง กับอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือต่อจากนี้ไปไม่เกิน1เดือน ทองคำที่ตระกูลผมฝังไว้ใกล้พระอุโบสถ จะเลื่อนเข้ามาใต้ถุนที่คุณอยู่ จะมีเสียงดังจากทองที่เลื่อนมาไว้ชัดเจนมาก ถ้ามีเสียงทองเลื่อนจริง ก็เป็นเครื่องยอมรับว่าผมคือทองดีจริง พอวันรุ่งขึ้นก็มีคนนำเงินกรมมาให้10กว่าอัน ผู้ให้บอกว่าเจ้าของบ้านเขารื้อบ้าน ขุดดินลงไปเพื่อเอาเสาเรือนขึ้น เมื่อนำเสาเรือนขึ้นมาแล้ว พบเงินกรม1ไห เจ้าของให้นำมาถวาย ต่อมาอีกไม่ถึงครึ่งเดือน คืนวันนั้นมีคนมาร่วมเจริญพระกรรมฐานกันมาก ขณะที่ทุกคนกำลังเจริญพระกรรมฐาน ก็ได้ยินเสียงคลื่นใต้ดิน ได้ยินชัดมาก เสียงนั้นเลื่อนใกล้เข้ามา พอถึงตอนดึก เสียงก็เงียบ เมื่อเลิกพระกรรมฐาน ต่างคนต่างก็ลุกไปดูสถานที่ที่มีเสียง ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ รุ่งเช้านายดาบตระกูลเป่าริก ออกไปดูบริเวณนั้น เห็นดินยุบลงนิดหน่อย แต่เป็นบริเวณกว้าง ได้เอาเหล็กแทงลงไป ปรากฏว่าจมทั้งเส้น แต่ยังไม่ถึงก้นหลุม ทั้งหมดนี้จัดเป็นอภินิหารของท่านได้ ต่อมาตั้งใจจะสร้างโรงเรียนให้ตามที่ท่านขอไว้ ได้ติดต่อทางผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดในสมัยนั้น เรื่องก็เงียบหายไป เมื่อหาทางสร้างโรงเรียนไม่ได้ จึงสร้างศาลาการประเรียนแทน ให้ชื่อว่าโรงเรียนพระพินิจอักษร ทั้งนี้ก็เพราะว่าศาลาก็คือโรงเรียน คำว่าปริญญาแปลว่ารู้รอบ หรือรู้ทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม ดูเหมือนจะมีความสำคัญมากกว่าโรงเรียน ซึ่งสอนเฉพาะความรู้ปกติธรรมดา จึงมีความเห็นว่าศาลาการประเรียนมีความสำคัญมาก หลังจากนั้นได้สร้างโรงพยาบาลแม่และเด็กขึ้น จึงคิดจะสร้างรูปท่านไว้เป็นอนุสรณ์ในฐานะที่ท่านเมตตามาหาถึงสถานที่นอน และถ้าชาวบ้านถามก็จะได้บอกว่าปั้นรูปต้นวงจักรี เพราะว่าถ้าเรามีความเลื่อมใส มีความจงรักภักดีต่อพระราชวงศ์จักรี คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9 เราไหว้ต้นวงองค์จักรีองค์เดียวก็ถึงลูกหลานเหลนทั้งหมด เวลาจะปั้นรูปท่าน รูปตัวอย่างไม่มี ก่อนอื่นปั้นรูปเล็กน้อย ก่อนคุณยุพดีจักษุรัตน์เป็นผู้ปั้นรูปเล็กด้วยดินเหนียวก่อน และช่างปั้นรูปใหญ่ คือนายช่างประเสริฐแก้วมณี จบชั้นประถมปีที่ 4 อาตมาถามท่านว่าเอาใครเป็นแบบฉบับที่คล้ายคลึง ท่านก็บอกว่าเอารูปรัชกาลที่ 6 คล้ายคลึงมาก แต่ผมมากกว่านั้น เหลนผมคนนี้ผมน้อยไปหน่อย พุงโตกว่าผมนิดนึง ท่านเป็นคนเนื้อเต็ม ปกติท่านไว้ผมทรงดอกกระทุ่ม ท่านบอกว่าถ้าปั้นรูปใหญ่ท่านจะมาช่วย มีส่วนคล้ายคลึงประมาณสัก 30% ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เพราะไม่มีรูปตัวอย่างให้ดู เมื่อปั้นรูปท่านเสร็จ แล้วประดิษฐานไว้หน้าโรงพยาบาลแม่และเด็ก ปรากฏว่าอภินิหารรูปของท่าน ก็คือคนไข้ที่รักษาโรคมาจากที่อื่นแล้วไม่หาย ก็รักษาหายได้ ถ้าคนไข้คนไหนไปจุดธูปบูชาท่านขณะที่มารักษา คนไข้คนนั้นโรคจะหายเร็วมาก เป็นที่ยอมรับนับถือจากคนไข้เป็นอันมาก ต่อมาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2530 ท่านมาเล่าให้ฟังอีกว่า เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยกทัพไปปราบพระฝางได้ เมื่อเจ้านายหมดวาสนาบารมี ท่านก็พาภรรยาและบุตรไปอยู่เมืองเล็กๆทางเหนือ อยู่อย่างคนแก่ชอบสงบ ไม่นานนัก ท่านก็มรณะ เพราะไข้ ท่านบอกว่าท่านเป็นพรหมชั้นที่ 7